ทายไปหุ่นทายไปหุ่น เปิด เปิด
เสียงสาวบ้านนาเป็นแฟนจ๋ามาแล้วเด้อทานสาวบนที่ดอกบัวบานเชื่อลูกเชื่อหลานเรา พระตา สาวสีเมืองใหม่ ในนามบิวจิตรฉรีญาเอาเสียงลำทำนองวาจาส่งเสียงวอนมา อ้อนใจ แฟน ละขอ เอาคุณ ผู้เลิศลา จิตรฉรีญาบุญธรรม มาแล้ว ดอกเด้อทา เอาเสียงลำหวานหวาน มา ตัดตอนพี่น้องให้ไป ของหวังใจ และขอฝากตัวรับสาย เป็นดอกไม้เชียร์นุน สิบ่ลืมบุญคุณ หากสายดูแล บ่มา มา
ไอ้บอก อุ๊ย สวัสดีครับสวัสดีทุกคนนะครับ วันนี้เราจะไลฟ์สดกันที่กลุ่ม EP 9นะครับเข้าไปรอที่กลุ่ม EP 9นะครับ เดี๋ยวถือให้พี่แป๊บนึงถือให้พี่แป๊บนึง
เสียงลำยำส่งลงกลอนด้วยใจวาจาเดียวจิตชนียาลูกสาวพระราชจากเมืองอุบล มาขอเป็นลูกผูกสัมพันธ์จากแฟนทุกคนสาวลาคนจนจากอุบลศรีวนาลัย ร้องจากใจเป้าหมายตั้งไว้ใจสู้กันแฟนๆบ่อยู่ สู้ไว้เหตุจังไร ฝ่าฟันของหนูเป็นบ่สู้คงแตกสลายขอเด้อแรงใจเป็นส่วนหนึ่งให้ก้าวไป หากวิญญาณพ่อกระผมสถิตอยู่หากวิญญ คุณปู่พ่อพระตาพ่อบุญ ลูกสาวเจ้าเด้อจงมาช่วยนางดล สร้างจิตใจแฟนทุกคนสาวผู้บนจิตทริยา ลูกสาวที่เทริยา เดินทางลูกสาวที่เทริยาเดินทางเขาเสียงอาดกะบ้านก็หา เดินเป็นมองเห็นไม่ได้ฉันซื้อทางเขาเสียงอาดเขาว่าเป็นแต่ละตัวแดนก็ นั่นค่อยสร้างคนมาบอกกันนั่นค่อยซ้อมไล่ที่มันหอนจะมาถูกบ้าน
พบกันที่กลุ่ม EP 9 นะครับ
เข้าสู่วงการไปเนิ่นนานหลายปีสาวคนนี้มีนามจิตจริยา ขอบคุณแฟนที่ต้องช่วยเมตตาสาวลำบากนา เสียงลอยลงมา เสียงลอยลงมาทางเขาเสียงว่าแน่ใจของทรงสร้างมาหนูให้ทรงเสียงปักต่อ ปากกันกันตาปากต่อปากกันกันตาปากต่อเสียงหอกกับหมูแป้งรวมถึงกันเรียนให้เป็นสุขพวกเรางานดูมาแล้วที่ชริยา จะมา แล้ว
เจอกันที่กลุ่ม EP 9 นะครับ เหมารอที่กลุ่ม EP 9 เลยนะครับผม EP 9 135 บาทครับลิงก์ที่ปักหมุดนะครับ
อาจารย์เอาล่ำเพศเลยเลยค่ะ
ความเลิศอยู่ตรงนี้ ขายตัวด้วยไลฟ์ด้วย
เสียงร้องสุดยอด
คือบ่มา คือบ่ไป เดี๋ยวสิ
ปกติ180
ไก่โยว่าคิดถึงไอ้เปิ้ลนะ
เขาซื้อมาเขาก็ต้องมาซื้อเก้าอี้นั่ง20 บาท
ก็ไปอยู่
แต่
ก็ไป 2 วันนะครับที่แล้ว
ว่าเขาเขารอบนี้เขาก็บ่ได้ซื้อเก้าอี้นั่งครับ แต่200พอดีครับ บัตรที่อีสานลำเพลิน100 บาทนะครับคืนนี้ พบพอกับน้องบิวแน่นอนครับเต็ม
100 บาท
อีสานลำเพลิน100
เดี๋ยวมาขึ้นเวที
หมอลำใจเกินร้อย200 บาท
บอย ศิริชัยเราไปต่อที่ร้านอีสานลำเพลินนะครับ
พร้อมแล้วนะครับผม
ชื่อเช็คชื่อ
เคหะบางพลีครับตอนนี้พร้อมแล้วนะครับ
และเสียงแค่ดังนอคู่บ้าน นอ เสียงลำคู่เมืองอีสาน ตั้งแต่เก่าโบราณพุ่นแต่เก่า มา และจิตชยาเด้อแม่ป้า นอแม่ป้าเอาอาพีให้เชียร์นุ่น มาพรขอความการุณ มีบอกแทนเป็นเนื้อไต เอาแรงใจเป็นเสียงร้อง เอาเสียงลาให้เป็นมวลแน่นอน ขอเชิญชวน มวลพี่น้อง มาลำฟองเข้าใส่กันด้วยแน่นอน โอ้ยแน่นอน ฝากเสียงนี้มาแทนใจ จากสาวบ้านไกลหมอลำคนจน ผู้สาวถิ่นเมืองอุบล สู้ดิ้นรนอยู่บนเวที ศิลปินน้อยน้อยอาศัยเสียงรำทำนองดนตรี ทางเสียงเลี้ยงกายวันนี้ประทังชีวิตหากินแรงรอน กราบวิงวอนขอความเมตตาต่อเทพเทวา ผู้ชาเหนือ สิ่งศักดิ์สิทธิ์นำพา ทั้งเมฆา บารมีเสริมส่ง องค์ศาสดาคุณพระศรีที่มั่งคงพระธรรมทรงมาคุ้มกายใจ อันเท่นแก้วใส่แววสังหน่วยอันเท่นแก้วใส่แววสังหน่วยคุณละไม้ขาดช่วยให้ลำของของลงเอาอาคมอาถาสิ่งศักดิ์สิทธิ์ให้ดลใจมันมีผู้แฟนนำอยู่ผู้เคียงข้างบัดยามลำคอนเสิร์ตผู้เคียงข้างบัดยามลำคอนเสิร์ตบัดยามเจอคือพอได้แฟนยงปากเสียงลูกหลานในลำมัวใจใส่เราบ่เอาลำให้อยู่ใส่สู้ข้าง พระคุณอาจารย์นำพาที่จักริยาจึงได้ก้าวเดินชีวิตลำบากเหลือเกินจึงก้าวเดินตามทางสายแฝงอยู่บนถนนนักสู้เอาเสียงดนตรีกับเสียงลำเสียงแคนวันนี้มาขอประเดิมอยากเป็นแฟนขอความเมตตาสาวนาที่เมืองอุบลขอเทิดทูนคุณบารมีอาจารย์ยอดเพชรบัญชีช่วยสอนสั่งหนูนี้เรื่อยมาโรงเรียนก็บังคับสิพี่ครูบริบอนไปปากกาจะถมคือร่มใจขาดจิตจักริยาจึงมีที่จุดยืน ฟ้ายังคือหมอตั้งจนทั้งฟ้าฟ้ายังคือหมอตั้งจนทั้งฟ้าที่คอตั้งกับน้ำไม่แรงน้ำยังหอยสิ่งเป็นรอดจะขอถึงเป็นไว้สุขไปถึงก็ปั้นสู่วันนั้นแรงใจนั้นสำคัญเด้อพอแรงใจนั้นสำคัญเด้อพอเป็นปากกาลงเงินใจเอาไว้กับผมไทยบรรทัดโอกาลังมามีที่บ้านหลังนี้คงมาเห็นมันถึงหัวใจเสียใจ ความแรงแรงใจนำพาจิตจักริยาไม่ลืมพระคุณ ให้ความเมตตาการุณหมอลำคนนี้ให้โด่งดังไกลขอเป็นดวงดาวทอแสงแสงดวงกลางห่วงดวงใจสาแสงส่องเสียภัยสุขสดใสในใจของ แฟนกลับเดินถือไม่ใจไม่แฟนกลับเดินถือไม่ใจไม่คนไทยให้กันให้ช่วยช่วยกันการลำมาบางเอือบางที่ยาหรือตะตุกจบทำกัน ใจสั่งสั่งหมอลำน้องไม่ใจสั่งสั่งหมอลำน้องไม่ถ้าว่าใจจะมาพัดใจให้แม่จะคนคุณคุณรถที่คอยส่งแรงใจสาวหมอลำคนไทยสบอกเป็นคุณทาง สิฟ้า รอคุณค่ารอคุณค่าเลย
ครับผมไลฟ์ผ่านโทรศัพท์นะครับ วันนี้เข้าไปรอที่กลุ่ม EP 9นะครับ135 บาท
ขอบคุณค่ะ อาจารย์มาคนบาปงานอายไหมคะ
sound check น้องบิวจิตรฉรีญานะครับ
มีเจ้าของ แต่น้องก็หักคือ เก่า
เป็นรอบแถมนะครับผม
แม่นไผสิเว้า ว่ามันบาปยากแน่อยู่เด้ หลงหักแฟนเขา อย่าเว้าใส่ให้ใจ คอยเท โอ้ว่าเป็นจังไงเด้แต่น้องโอเค ฝากกะหัก และแนวหัวใจหักไปแล้ว จือว่าได้ น้องขอนวดวางแก้วเป็นกำต้องน้องพยา เป็นอายมีปัญญา กะมา น้องได้บ่ตีอายดอกแม่ น้อง ลาพังหัวใจอยากเอาพอ ข้าเมียพี่ให้ถึงตาย แต่สิเหตุจังไหน เฮาเป็นผู้มาล้นได้แค่ส่วนก็พอแล้ว เอาลองงานแหลกชื่อได้ว่าอะไรอย่าว่ากันนะพี่น้อง กระสร้างบ้านแล้วไปแซวก็ว่าสนบอกฉันนี่ขอบอกคนบ้าก็มีหัวใจ ก็ได้ยินของเขาแค่ชั่วคราวเป็นจังได แค่เห็นหน้าหัวใจก็พอมีแหง ได้แสดงเป็นให้เป็นน้อยบ่ว่า คันเป็นไอ้กล้าป่าเมียมาเปียกับน้องอย่าปล่อยให้เหงา นั่นสิน้ำตาไหลนองไอ้เจ้าของแต่น้องหักคือใจ เป็นไปได้ในฐานะเมียสาเด้อคุณพี่แห่งแต่ดีเทศใจเราของทางที่นั้นกันแม่นางเทียบอยู่กับนั้นอยากกินเนี่ยอันแนวมาที่ใจเต็มก็ได้ก็ละคนดอกที่ของที่เราที่ห้อย น้องหักเอ้ยลายปากอายก็สั่งทนา ไม่แย่งเอามาเหตุกับยาตามสามีขอใส่สา แทนหาแนวคนบ่ดี ภาษาที่ของในทางใจอายให้บ้านเมาใส่ทางคอยสิกับเจ้าแม่ โนสนนกแค่ปากแม่แต่ยาเมาเพื่อนได้มีความสุขทั้งอายทั้งวันทั้งคืนมันสมพื้นชีวิตของน้อง ภาษาปาเมียของ ภาษาปาเมียของอาทั้งคนเดียวที่เป็นคนเบิ่งอยากเป็นคนผู้นั้นผู้นี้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  เอาที่ท่า ก็ใส่ว่าฉันเป็นคนบ้าอยากจะทราบว่าโตจะโตท่านขอบอกว่าคนใกล้ๆก็จะมีหัวใจเลย น้องมีมากลายหัวเช้าบ้าน เพลงนี้พิเศษแม่แจ็คกี้นะ ขอบคุณค่ะอาจารย์ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะมาเล่นเจอกันอาจารย์ ขอบคุณค่ะขอบคุณยูทูบเบอร์ทุกช่องค่ะ
เจอกันที่กลุ่ม EP 9 นะครับ ตอนนี้ยูทูบเบอร์ก็คือตามมาถ่ายน้องเยอะมากเข้าไปรอที่กลุ่มนะครับเหมาเหมาแล้วรอที่กลุ่ม EP 9 เลยนะครับถ้าเกิดใครยังไม่ซื้อซื้อได้เลยนะครับมีแอดมินตอบอยู่นะครับผม ครับผม ไลฟ์ผ่านโทรศัพท์นะครับวันนี้เดี๋ยวน้องทัศน์ไปไลฟ์ให้ดูนะครับผมหน้าเวทีกลุ่มที่9ตอนนี้ขอเข้ามา ไหว้พระสวดมนต์เตรียมความพร้อมก่อนนะครับแล้วเดี๋ยวเข้าไปเจอกันที่กลุ่ม EP 9 นะครับทุกคน นี่มาแล้วครับหัวหน้าฟอร์ดสุดหล่อ ไหว้พระสวดมนต์นะครับเดี๋ยวเจอกันที่กลุ่ม EP 9 นะครับผม เข้าไปรอได้เลยนะครับ
มาแม่นางมาพี่ มาแม่หัวหน้าบอดพ้น บาปไหวพระ
นี่ครับหัวหน้าน้อยประถมก็มานะครับน้องมิวก็มา เจอกันที่กลุ่ม EP 9 นะครับผม ครับแค่งั้นผมขออนุญาตหยุดไลฟ์แค่นี้นะครับผมเดี๋ยวขอสวดมนต์ไหว้พระก่อนนะครับผมแล้วก็เจอกันที่กลุ่ม EP 9นะครับผม